สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ สรุปสั้นๆหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ เหนือกว่าวัฏจักรการลงทุนนะครับ เป็นหนังสือของเครือ เอ็น ซิก นะฮะ ชื่อ Mastering the Market Cycle ของคุณ Howard Marks นะฮะ เล่มนี้ผมเคยทำสรุปเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณเดือนเมษานะ เดือนเมษาทำไว้นะฮะ ผมก็แปลจากต่างประเทศมานะครับ ก็เคยทำเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกัน คลิปที่ผมทำตอนนั้นนะครับ แต่ผมจะจะเอามาสรุปให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเล่มนี้นี่ก็เพิ่งออกใหม่แล้วก็ก็เชียร์นะสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องราวของวัฏจักรตลาดโดยมองผ่านมุมของมุมของทางแนวทางพื้นฐานนะทาง วี ไอ นะ เล่มนี้มันทำให้ผมนึกถึงหนังสือชื่อว่า Big Debt Crisis อ่า Big Debt Crisis นะฮะของคุณเรดาริโอนะ มันมีท่วงทำนองแล้วก็ลักษณะการนำเสนอคล้ายๆกันนะ แต่ว่าก็ไปเปิดอ่านแล้วล่ะ วันนี้เปิดไปอ่านที่ที่เซ็นทรัลบางนานะ ก็เออรู้สึกว่าก็อ่านค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ถ้าคุณมีมีพื้นฐานทางทางเศรษฐศาสตร์นะฮะทางบัญชีน่าจะพอเข้าใจนะ ใครชอบตัวเลขครับ น่าจะเข้าใจแต่ว่า <laughs> ผมนี่เห็นตัวเลขไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยเออก็รู้สึกว่าอ่านยากนิดหน่อยนะ แต่แต่แต่ตอนที่ทำสรุปนี้มันก็เข้าใจง่ายนะ เดี๋ยวผมให้ท่านดูแล้วกัน ผมจะเล่าให้ท่านฟังแล้วกันนะ หลักประการห้าสำคัญสำหรับปรัชญาการลงทุนได้ชัยชนะคืออะไรครับ หนึ่ง ศึกษาเทคนิคการทำบัญชีนี่ไงฮะ ศึกษาเทคนิคการทำบัญชีการเงินและเศรษฐศาสตร์ สามอย่างเนี่ยมีความจำเป็นครับ เห็นไหมครับว่าเล่มเนี้ยเนี่ยถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์นะ เรียนบัญชีเรียนการเงินนะอ่านเล่มเนี้ยจะไปได้ไปได้ง่ายนะครับไหลลื่นเลยนะฮะ ศึกษาเฝ้าดูว่าตลาดเงินตลาดการเงินทำงานอย่างไร อ่านลองอ่านงานที่อยู่นอกเหนือความสนใจแลกเปลี่ยนความรู้กับนักลงทุนคนอื่น มีประสบการณ์การลงทุนเก็งกำไรลงทุนให้นานพอจนผ่านวัฏจักรขึ้นและลงให้ครบ คุณจะมีประสบการณ์และรู้จักเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้านะครับนี่นี่เป็นหลักการ ห้าประการนะครับสำหรับการลงทุนให้ได้ชัยชนะนะครับทำไมต้องศึกษาวัฏจักร เพราะคุณต้อง คือถ้าคุณเข้าใจวัฏจักรนะ คุณจะรู้ว่าจังหวะไหนมันเป็นความได้เปรียบครับ ภาษาอังกฤษก็ว่า getting the odds on your side คือเลือกอ่า เลือกจังหวะได้เปรียบได้ถูกฮะประมาณนี้นะฮะ นักลงทุนขั้นเทพก็คือคนที่ใส่ใจกับวัฏจักรครับต้องเรียนรู้วัฏจักรนะครับ มีเซนส์รู้ว่าลักษณะสภาพตลาด มีการเคลื่อนไหวราคาแบบไหนมันคุ้มค่าต่อการเสี่ยงหรือไม่ครับนะ และพอมองแนวโน้มอนาคตออกว่าถ้าลงทุนในตอนนี้เขาจะได้เปรียบมากกว่าความเสี่ยงหรือยังคงเสี่ยงอยู่ครับนี่ฮะ สิ่งที่นักลงทุนควรสละเวลาเรียนรู้มากสุดสามเรื่องคืออะไรครับ หนึ่ง รู้ให้มากคนอื่นครับโดยเฉพาะเรื่องของพื้นฐานของอุตสาหกรรมบริษัทหลักทรัพย์นะฮะ สอง รู้เรื่องของการมีวินัยครับ ในการควบคุมตนเองทำตามกฎและแผนที่วางไว้แล้วก็สาม รู้และเข้าใจสภาพแวดล้อม ของสิ่งที่เรากำลังลงทุนครับสามารถตัดสินใจและเลือกกลยุทธ์การลงทุนได้ดีสุดได้ครับนี่ฮะว่า รู้มากคนอื่นครับ มีวินัยฮะแล้วก็ อ่านสภาพแวดล้อมได้ครับนะฮะ ธรรมชาติของวัฏจักรคืออะไรครับมันจะมีค่ากลางครับค่ากลางคือคือทุกอย่างไม่ว่าราคาจะแกว่งขึ้นลง ขึ้นแรงลงแรงก็ตามครับแต่สุดแล้วมันจะต้องกลับมาที่ค่ากลางครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็น เป็นเป็นมีนมันเนาะเป็นมีนครับถ้าคุณเคยดูกราฟประเภทของ อารมณ์ตลาดนะมันจะมีค่ามีนขึ้นตามราคาไปเป็นตัดกลางนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าโฟกัสไปที่เหตุการณ์เดียวนะแต่จงมองต่อไปว่าจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จุดสูงสุดเนี่ยคนมองโลกแง่ดีครับจุดต่ำสุด คนมองโลกแง่ร้าย มันเป็นสองด้านในเหรียญเดียวกันครับเพราะยังไงซะมันก็ต้องมีค่ากลางมันครับนะฮะ ไซเคิลเนี่ย หรือวัฏจักรเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องมีครับมีขึ้นมีลงฮะ แต่ มันจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยจำอดีตเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจว่าจากตลาดนะ คุณจะไม่มีทางโยนโยมผ้าเอ้ยโยนผ้ายอมยอมแพ้ อย่าได้โยนผ้ายอมแพ้ในยามที่เกิดความหดหู่ที่สุด และอย่าได้กระโจนเข้าร่วมในเวลาที่สุขใจที่สุดครับเนี่ยถ้าคุณเข้าใจว่าจากตลาดก็จะรู้ว่าเออเนี่ย ช่วงเวลาที่หดหู่สุดเนี่ยอย่าถอดใจครับรอจังหวะเวลาที่ดีครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ทุกคนต่าง ต่างคึกคักเฮฮาคิดว่ามันจะไปดวงจันทร์เนี่ยอย่าเข้าร่วมเด็ดขาดนะฮะ ความสม่ำเสมอของไซเคิลเราอาศัยอยู่ในโลกที่ให้ผลลัพธ์แบบสุ่มครับ ความเป็นมนุษย์คือความเป็นปัจเจกสิ่งที่เขาเลือก ทำจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมฮะ ไม่ว่าพวกเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนั่นเองทำให้เกิดไซเคิลครับซึ่งไซเคิลนั้น คาดเดาได้แม่นยากครับ คือ เราจะไม่สามารถที่จะ คาดเดา หรือกำหนดว่ามันต้อง ถึงเวลาเนี้ย ราคาต้องลงถึงสูงสุดนะ ราคาเวลาเนี้ยคือเรา fix เวลาไม่ได้ครับ cycle เนี่ยแต่ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย มันก็ จะพอเดาได้ว่าเออมันจะไปถึงไหนประมาณนี้นะครับแต่ว่า fix เวลาไม่ได้นะฮะ บางครั้งแต่บางครั้งเนี่ย cycle ก็ไม่สมบูรณ์ครับการคาดการณ์ตามทฤษฎีจึงเป็นไปแบบสุ่มครับ เพราะถ้า cycle มันคาดเดาได้ง่ายเนี่ยคนทั้งโลกรู้กันหมดก็จะไม่ควรก็ไม่ควรจะมีเกมการเก็งอะไรกันแล้วครับนี่ครับข้อนี้ผมชอบเลยนะคือ ทฤษฎีอ่ะ มันจะแม่นบางครั้งครับนี่นี่นี่ขนาด นี่ขนาด สาย วี ไอ นะครับสายพื้นฐานเขายังบอกอย่างนี้นะครับเขาเข้าใจเนี่ยเข้าใจธรรมชาติเนี่ยผมว่านะ คนที่เป็นเซียนครับคนที่รู้ลึกรู้จริงเขาจะเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของสรรพสิ่งครับ มีแต่มือใหม่มือสมัครเล่นเท่านั้นที่คาดหวังความแน่นอนครับ เนี่ยเซียนเอาใหม่นะครับบางครั้งเนี่ย cycle ก็ไม่สมบูรณ์ การคาดการณ์ตามทฤษฎีจึงเป็นไปแบบสุ่มครับฮะเพราะถ้า cycle มันคาดเดาได้ง่าย คนทั้งโลกรู้กันหมด เกมเก็งกำไรก็ไม่มีอะครับ ดังนั้นนะครับใครที่เรียนเรื่องการคาดเดาอนาคตทฤษฎีนะ การคาดเดาอนาคตการทำนายตลาดเนี่ยระวังให้ดีฮะ อย่าเชื่อจนปักปั๊มนะฮะจนหัวปักหัวปั๊มนะพังได้นะฮะ วัฏจักรเศรษฐกิจครับมันเป็นรากฐานที่ก่อให้เกิดวัฏจักรแทบทุกอย่างเลยนะฮะ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นนะครับ เพราะเมื่อเศรษฐกิจขยายตัวเนี่ยบริษัทก็จะเติบโตกำไรเพิ่มราคาหุ้นก็เพิ่มสูงขึ้นครับ เขาบอกว่าเราควรโฟกัสไปที่แนวโน้มเศรษฐกิจระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะครับ มองไปในค่ากลางครับหรือค่าเฉลี่ย ระยะสั้นเนี่ยอาจจะแกว่งแรงแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะมีความเสถียรมากกว่าเอออันนี้ก็คล้ายกับ กับสิ่งที่ ในหนังสือ ของคุณโทนี่โรบินกันนะฮะ ความอิ่มเอมเนี่ยหรือจุดที่เรารู้สึกว่าปลื้มปริ่มอ่ะมันช่วงพีคของด้านบนนะครับจะไม่ยั่งยืนนะครับ เช่นเดียวกับความทุกข์ยากคือจุดต่ำสุดนะนะ มันจะอยู่ได้ไม่นานครับในที่สุดมันก็จะกลับมาที่ค่ากลางครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สร้างความแตกต่าง และกลับตัวยากก็คือพื้นฐานครับเออนี่สำคัญพื้นฐานของบริษัทอ่ะเนาะใช่ไหม ถ้าสมมติง่ายๆถ้ามันเจอ disrupt ขึ้นมาเนี่ยเละเลยนะเห็นไหม พอเศรษฐกิจ พังเนี่ย disrupt บางบางธุรกิจก็ไปไม่รอดเลยนะเนี่ยพื้นฐานมีปัญหาครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ย ยังไงซะมันก็ต้องไปต่อได้ดีแต่ว่าบางบริษัทบางธุรกิจบางอุตสาหกรรมเนี่ย จะฟุบไปเลยครับนะฮะ รัฐบาลกับวัฏจักรเศรษฐกิจ Economic Cycle ที่รุนแรงถือเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ถ้าเศรษฐกิจแข็งแกร่งดีมากเกินไปก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อและเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัว เป็นภาวะถดถอยยังเลี่ยงไม่ได้เออนี้ก็คล้ายกับ หนังสือของ Ray Dalio นะครับ คือ มันช่วงนี้มันก็มีคนมองว่ามันมันเข้าสู่ถดถอยเหมือนกันนะฮะ แต่อีกไม่นานหลังจากนั้นในทางกลับกันหากถดถอยมากเกินไปอาจทำให้ผลกำไรของบริษัทตกคนตกงานในสุดก็ต้องเดือดร้อนถึง ธนาคารกลาง การคลังของรัฐรวมถึงรัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซงครับนะฮะเออนี่ ถ้าถดถอยมากเกินไป ล้มทั้งกระดานไม่ได้ครับรัฐบาลต้องต้องมาพยุงครับ วัฏจักรกำไร วัฏจักรเศรษฐกิจมีผลกระทบต่อผลกำไรของบริษัทส่วนใหญ่แบบเลี่ยงไม่พ้น มันมีผลกระทบต่อยอดขายราคาวัตถุดิบราคาสินค้าซึ่งตอบสนอง ซึ่งการตอบสนองแต่ละแห่งก็จะต่างกันไปนะครับ เพนดูลัมของจิตวิทยาการลงทุน คุณสามารถหลีกเลี่ยงความสุดขั้วของการแกว่งด้วยการทำความเข้าใจครับ ความแปรปรวนของตลาดหุ้นคล้ายกับการแกว่งลูก ลูกตุ้มเพนดูลัมนะมันไม่หยุดนิ่งครับแต่มันก็ไม่เคย ไปหยุดที่ขั้วใดขั้วหนึ่งครับมันจะต้องกลับมาค่ากลางเสมอครับคือพวกนี้ถ้าเรามองดีนะมันก็คล้ายการการใช้ชีวิตเห็นไหมว่า ความสุข อิ่มเอมมันก็ไม่ยั่งยืนใช่ไหมความทุกข์ ที่มันแบบที่เรามองว่ามันเป็นโอ้ จุดต่ำสุดก็ไม่ยั่งยืนครับถ้าคุณเข้าใจวัฏจักรนะคุณจะไม่สุขมากเกินไปไม่ทุกข์มากเกินไปมันคล้ายกับเพลงอ่า Live and Learn เคยฟังปะ สุขก็เตรียมไว้ว่าความทุกข์จะตามมาอีกไม่ไกลนะ นี่คือคนที่เข้าใจวัฏจักรชีวิตจะมองอย่างนี้มันมันจะมี มันจะมีต้องมองเป็นค่ากลางไว้เผื่อใจเอาไว้นะครับ ไซเคิลของทัศนคติที่มีต่อความเสี่ยง ความเสี่ยงคือปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับการนักลงทุนนะครับ การลงทุนคือการเสี่ยงเพื่อได้กำไร ความเสี่ยงเป็นตัวขับเคลื่อนการลงทุนเสี่ยงน้อยก็เข้าร่วมครับถ้าเสี่ยงมากก็สละเรือครับ ความเสี่ยงที่ใหญ่คือว่าการไม่คิดว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลย นักลงทุนนักกำไรที่ยิ่งใหญ่มักให้ความเสี่ยงนำเสมอแต่พวกเขาก็ไม่กลัวครับเขาเปิดใจรับมันและพร้อม บริหารจัดการตามแผนที่วางไว้เนี่ย เห็นไหมครับว่า นักลงทุนและนักเก็งกำไรที่ยิ่งใหญ่มักจะให้ความเสี่ยงนำเสมอครับ wisdom ครับเออผมผมนึกถึงคำหนึ่ง ว่าหนังสือของของ เอ็น ซิก เนี่ยเขาจะนำเสนอ wisdom นะ wisdom คือว่าเป็นเป็นปรัชญาเป็น เป็นเหมือนกับกลั่นแนวคิดที่มันจากประสบการณ์จริงให้เราอ่านครับผมว่า หนังสือแนวนี้หายากนะครับที่ที่จะมีคน คนพิมพ์ให้เราอ่านนะครับต้องสนับสนุนนะฮะ credit cycle credit cycle เนี่ยเป็นเส้นเลือดของเส้นของเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจจะไม่สามารถเดินต่อไปได้หากไม่มีสินเชื่อให้บริการเครดิตเหมือนออกซิเจน ต่อเศรษฐกิจหากไร้ซึ่งเครดิตแล้วเศรษฐกิจพังแน่นอนนะ ถ้าคุณอ่านหนังสือของ Ray Dalio นะ Big Debt Crisis Big Debt Crisis เนี่ยนะใช่ไหมอ่านนี้ใช่ไหม เล่มเนี้ย อ่านต่อเนื่องได้เลยครับมันเป็นอะไรที่คล้ายกันมากนะครับ Cycle ของหนี้ด้อยคุณภาพ ประเด็นนี้ถือเป็นความเชี่ยวชาญของผู้เขียนเลยครับ เพราะว่า คุณฮาวเวิร์ด มาร์กเนี่ยเป็นคนแรกที่จัดตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนในหนี้ด้อยคุณภาพครับนะฮะ ในช่วงที่ตลาดสินเชื่อร้อนแรงนั้นมีการปล่อยกู้ให้กับลูกค้าที่ด้อยค่า มีการออกพันธบัตรที่ไม่มีหลักประกันการขายเครดิตแบบไม่ฉลาดนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายครั้งใหญ่ เมื่อเกิดการล่มการเจ๊งนักทุนในการนักทุนในการบริหารสินทรัพย์ก็จะเข้ามา คัดเอาของที่ดีที่ยังพอหลงเหลือในเศษซากนั้น ตามกระบวนการที่เขาเห็นว่ามีโอกาสมากกว่าความเสี่ยง คราวนี้ นึกถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับว่าเออเศรษฐกิจนะ ค่าเงินบาทใช่ไหมโจมตีค่าเงินบาทแล้วก็เจ๊งทั้งประเทศครับมันมันจะมีครับ ไอ เอ็ม เอฟ ไงใช่ไหม <laughs> เข้ามาเนี่ยแหละครับเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็เพราะพวกนี้แหละผมว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะก็เป็นเป็นกลุ่มนี่แหละ กลุ่ม กองทุนที่จัดการเนี่ยแหละเอามาเก็บซากได้ดีไปแล้วก็ขายแพงๆนะฮะ Real Estate Cycle นะครับก็จะเป็นลักษณะของวัฏจักรนี้ผมข้ามไปนะ จากนั้นก็เป็นการยำรวมกันนะครับผมว่า พื้นฐานไม่ใช่ตัวแปรสำคัญที่สุดในการลงทุนนะครับ แต่มันคือการวิเคราะห์ว่าตอนนี้นักทุนกำลังทำตัวเบี่ยงเบนไปจากสมมติฐานของการมีเหตุผลที่ควรจะเป็นหรือไม่ครับเนี่ย วี ไอ ครับคำว่า วี ไอ นี่มันไม่ใช่เพียงแค่บอกฉันจะถือยาวนะเว้ยไม่ใช่นะ อยากจะพูดวันนี้กับคนอื่นนะผมตลกนะครับมันดูไม่ฉลาดนะครับเนี่ย พื้นฐานเนี่ยมันเป็นการโอ้โหฉลาดคือคนที่ เอาพื้นฐานเอาแนวทางพื้นฐานไปใช้และสำเร็จผมว่าเก่งชิบหายนะโคตรเก่งนะอัจฉริยะเลยผมว่านะฮะ เซนส์ในการคาดเดาอนาคต มีความสำคัญไม่น้อยครับ คนที่สำเร็จจะมีทักษะของการคิดสองชั้นฮะ มองไกลกว่าคนทั่วไปเนี่ย คนสำเร็จคิดสองชั้น วี ไอ นี่คิดสองชั้นนะครับไม่ใช่ วี ไอ แค่ถือยาวแล้วคิดเป็น วี ไอ นะไม่ใช่นะครับนั่นไม่ฉลาดคิดครึ่งชั้นหรือเปล่าถึงชั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สามขั้นตอนของตลาดขาขึ้นนะครับหนึ่งคือนักทุนส่วนน้อยขั้นตอนแรกนะ นักทุนส่วนน้อยเนี่ยมองว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้ว ขั้นที่สองคือนักทุนจำนวนมากขึ้นนะครับเริ่มเชื่อว่าขาขึ้นเริ่มชัดเจนครับและสามแทบทุกคนเชื่อว่ามันจะต้องวิ่งขึ้นตลอดกาลครับดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ย คนฉลาดเนี่ยจะลงมือทำก่อนครับคือคนคนฉลาดที่เข้าใจวัฏจักรนะ จะลงมือทำก่อนครับแต่คนโง่เนี่ยลงมือทำมาตอนจบแล้วพอขาดทุนแล้วบอกตัวเองว่าเป็น วี ไอ ครับเนี่ย ลงมือทำก่อนคือผู้สร้างครับจากนั้นเป็นคิวของนักเลียนแบบสุดท้ายคนโง่จะทำตามนี่เป็นคำพูดของบัฟเฟตต์นะฮะ วิธีประยุกต์ใช้ความรู้ Market Cycle นะครับ เป้าหมายคือวางเงินในสถานการณ์ที่ได้เปรียบครับ เงินจะเติบโตในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับนะตัวช่วยในการระบุจักคือว่า พี อี ratio นะ yield on bond capitalization capitalization ratio of real estate อัตราส่วนการโอนเป็นทุนของอสังหาริมทรัพย์นะฮะ อันนี้ผมแปลจากอังกฤษนะ คุณอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วกันจะได้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะ Cash flow on multiple on buyout กระแสเงินสดทวีคูณของการซื้อกิจการนะฮะ ผู้ที่ไม่เคยเรียนรู้จากประวัติศาสตร์มักจะทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ บทที่ สิบสี่ คือ Cycle Positioning ครับ แบ่ง แบ่งสรรพอร์ตลงทุนการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับผมว่าเล่มนี้นะ ถ้าคุณ อ่านอย่างจริงจังสักสิบรอบนะครับ สักสิบรอบนะอ่าน ผ่านเวลาสักไตรมาสหนึ่งอ่านสักรอบหนึ่งเนี่ย ว่าคุณน่าจะเข้าใจแก่น วี ไอ ได้พอสมควรเลยนะ อ่านแล้วลองไปทำคือ หลักการผมยังชอบสิ่งที่พี่มาร์กบอกคืออะไรครับหนึ่งคืออ่านครับ อ่านและจำให้ขึ้นใจครับ จากนั้นก็เอาไปปฏิบัติใช้ครับ แล้วลองดูว่า ผลงานเป็นยังไง ลองวิเคราะห์ผลงานนี่มันเป็นยังไง แยกเรียก contrast แยกว่าเออแยกตรงไหนว่าส่วนดีส่วนแย่คืออะไร แล้วก็ เอาไปปรับปรุง แนวทางให้ดีขึ้นหรืออ่านซ้ำเพื่อหาแนวทางการปรับปรุงแล้ว แล้วก็ ไปทำซ้ำอีกรอบหนึ่งครับวนมาอย่างนี้ครับ ผมว่าเล่มนี้ผมว่าน่าจะน่าจะเป็น คัมภีร์ของ วี ไอ ได้ได้ได้ดี เพราะว่าเขาพูดได้หมดเลยครับ พูดตั้งแต่เรื่องของ การอ่าน cycle นะครับ เรื่องราวของเนี่ยของการ position size ก็มีนะเนี่ยมันว่าสำคัญนะ เนี่ย position size สำคัญมากเลยนะฮะ สูตรสำเร็จในการลงทุนมี สาม เรื่องครับ คือ cycle positioning แล้วก็ asset selection ครับ แล้วก็ aggressiveness แล้วก็ defensiveness แล้วก็ skill and luck คือว่า สูตรสำเร็จสามอย่างนั่นคืออะไรครับ การแบ่งเงินครับ แบ่งสรรเงินทุนให้ถูกต้องนะ แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรบุกหนัก เมื่อไหร่ควรป้องกันครับ ควรถอยนะครับ แล้วก็อันดับที่สามสุดท้ายคือว่าทักษะแล้วก็โชคครับนะฮะ เออ นี่ก็เป็นสิ่งที่เออผมว่า เขาก็มีความ humble ดีเหมือนกันนะฮะ วัฏจักรความสำเร็จ การลงทุนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ครับ ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยสำหรับคนส่วนใหญ่เพราะว่ามันเปลี่ยนคนครับทำให้เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาดกว่าตลาด ทำให้ทิ้งความรอบคอบและทำให้ และทำในสิ่งที่โง่กว่าเดิมได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ บางครั้ง ความสำเร็จก็ทำให้นักลงทุนคนนั้นขาดแรงจูงใจนะครับ นี่เป็น เนื้อหาโดยสรุปจากเล่มนี้ที่ผมเอามาคร่าวๆเนาะ ถ้าสนใจก็ไปดูที่ investing นะครับก็ก็มีมีขายนะ คือ ในในเว็บไซต์นี่เขาบอกว่ามี pre-order แต่ว่าผมไปเห็นนะครับ ในร้านหนังสือที่ ซี เอ็ด ก็มีนะครับ ก็ลองไปดูได้เนาะ ก็จะมีเล่มนี้ฮะ ราคา สามร้อยสามสิบแปด นะครับ ถ้าซื้อออนไลน์เนาะ เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปแล้วกันครับ ถ้าสนใจนะครับ แล้วก็ก็จะมี sample ด้วยนะ sample เนี่ยเนี่ย เนื้อกล่าวว่าจากทุนก็จะมีนะฮะ มีอยู่ประมาณสัก สาม ร้อย ห้าสิบ หน้าวันนี้มั้งนะ เนี่ย ผมพูดไม่เดียวครับที่เหลือก็จะมีอะไรมากมายก็ลองไป อ่าลองไปซื้ออ่านได้นะครับแบบนี้ผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่เนาะเอ้ยไม่มือใหม่สิ วี ไอ นักทุนที่ตั้งใจจะเป็น วี ไอ พันธุ์แท้ที่แท้จริงนะไม่ใช่ว่า วี ไอ แค่ถือยาวแล้วก็บอกชาวบ้าน วี ไอ นะไม่ใช่เนี่ยอยากรู้ลึกรู้จริงคือความสำเร็จนั้นต้องการการรู้ลึกรู้จริงครับเล่มนี้ น่าจะให้สารอาหารที่ครบถ้วนสำหรับการเป็น วี ไอ ที่แท้จริงได้นะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ